ค่ะ ก็ให้คุณแม่
อา
คุณแม่ชีอัมพรแนะนำตัวให้กับญาติโยมได้รู้จักหน่อยค่ะว่าคุณแม่ชื่ออะไร มาจากไหน อายุเท่าไหร่
ชื่อคุณแม่อำพรค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ ปทุมธานีค่ะ
มาจากกรุงเทพปทุมธานีนะคะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะคุณแม่
<chuckles> อายุ ห้าสิบเจ็ด แล้วค่ะ
อายุห้าสิบเจ็ด
ใกล้จะตุยแล้ว
<laughs> มีมุก มีมุก
<chuckles>
แล้ว เอ่อ คุณแม่มีครอบครัว หรือว่า เอ่อ สามียังมีชีวิตอยู่หรือตุยไปแล้ว หรือว่ามีลูกมีอะไรไหมคะ ที่เป็น เอ่อ ภาระผูกพัน
มีลูกค่ะ มีลูก สอง คน ลูกก็เป็นครอบครัวหมดแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามี
เสียแล้วค่ะ
อ๋อ คือหลายๆท่านอาจจะ เอ่อ คืออยากรู้ point ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาจะได้เหมือน
ค่ะ
เหมือนแม่ชีเอง ตัวแม่ครูเองเนี่ย ก็คือ ก็จะดูตัวอย่างสัมภาษณ์หลายๆท่าน เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ผลักออกมาสู่การบวชได้ง่ายๆเนี่ย สม- สมมติว่าคนที่ชมอยู่เนี่ย เขามีกรณีคล้ายๆคุณแม่ เออ เอ้า คุณแม่สามีตุยนี่นา อะไรเงี้ย บางคนก็บอก เออ สามีเขายังมีชีวิตอยู่ แต่เขาก็ยังออกมาได้ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่สามีตุยแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่อง
ค่ะ
เอ่อ ครอบครัวนะ ลูกก็เลี้ยงตัวเองได้หมดแล้ว คุณแม่วางแผนการออกมาบวชยังไงคะ
เจ้าค่ะ
การถ่ายทอดมรดกอะไรอย่างเงี้ย วางแผนชีวิต
ก็อยากมานานแล้วนะคุณแม่ตุ๊ก
ค่ะ
ติดตามมานานแล้วค่ะ
ติดตามพระอาจารย์หรือว่าแม่ครูคะ หรือว่า
ติดตามแม่ครูก็
ติดตามพระอาจารย์ก่อนเนาะ
จ้ะ
ทางต๊อกต๊อกหรือว่า
จ้ะ
อ่า ติดตามพระอาจารย์ก่อน ก็ต้อง คือแสดงว่าเห็นแม่ครูตอนเป็นโยม ยังไม่บวชใช่ไหมคะ รุ่นนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ
ตอนบวชแล้ว
ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเห็นตอนบวชแล้วนะคะ
เจ้าค่ะ
อืม ก็คือติดตาม แล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้อยากออกมาบวชคะ หรือว่าปฏิบัติธรรมมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ใช่ ถือศีลมาค่ะ
อ๋อ ชอบ นานหรือยังคะตั้งแต่เป็นสาว
จ้ะชอบถือศีลค่ะ ไม่ค่ะ ตั้งแต่แฟนเสีย
อ๋อ คือแสดงว่าเห็นทุกข์ตอนสามีเสีย ก็เลยเข้าสู่ทางธรรม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ๋อ อันนี้ดี ดีมาก มากมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าทุกข์เป็นของดี <chuckles> ค่ะก็ทำให้
<clears throat>
เอ่อ ไปศึกษาทางด้านอื่นมาก่อนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมาเจอพระครูบา
เจ้าค่ะ
อ๋อ ได้ ได้เจอครูบานี้ก่อน
ก็ติดตาม หลายอยู่นะคะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าต้องเป็นที่นี่คะ
แต่ ไม่รู้นะแม่ แบบว่า เออตอนร
เคยเคยไปติดต่อที่อื่นไหมคะ เป็นได้ไปติดต่อสำนักอื่นไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ติดต่อนะคะ ได้ติดต่อค่ะ
แต่ไม่ได้รับคำตอบเหรอคะ หรือไงคะ
ก็ได้รับคำตอบเขาก็ให้ไป
อืมแต่ชอบตรงนี้มากกว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ พอ อะ ดูอาจารย์นี้ อาจารย์นี้ อือ ก็เลยตัดสินใจมาที่ นี่ เลยค่ะ <chuckles>
<chuckles> แต่ว่าตัดสิน แต่ว่าคือคุณแม่ใช้เวลาตัดสินใจนานอยู่เนาะ ดูดู
ค่ะ
ดูมาพอสมควร
ไม่ไม่
ไม่ใช่ว่าเพิ่งดูปุ๊บแล้วก็ออกมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีใครแนะนำมา
จ้ะ
คือศึกษาด้วยตนเอง
จ้ะ ใช่เจ้าค่ะ
ก็เลยเพราะว่ามันต้องศึกษานะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย อยู่ๆจะไป จะไปบวชที่นั่นที่นี่เลย โดยที่ไม่ได้รู้ข้อมูลมาก่อนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะ
ใช่เจ้าค่ะ
อ่ะ อันนี้คุณแม่คือ อ่า เข้ามาติดตามไลฟ์สดแม่ครู เห็นเห็นการเคลื่อนไหวต่างๆ
เจ้าค่ะ
การบิณฑบาตของแม่ชี มีแม่ชีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าแม่ชีปลอมนะ อะไรเงี้ย
เจ้าค่ะ <chuckles>
<laughs> ถูกไหมคะ อ่า บางทีบางทีมันไม่ตรงปกไง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะบางทีเขาก็โฆษณาเวอร์ก็มีนะ
เจ้าค่ะ
เคยไหมเนาะ
เจ้าค่ะ
เวลาเราดูแล้วแบบ
จ้ะ
เออ อันนั้น อันนี้ อันนี้ นั้น พอไปถึงจริง อ้าว ทำไมไม่เป็นอย่างที่เราเห็นใน อ่า โฆษณาเลย อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โอ้เจ้าค่ะ
อ่า อันนี้ก็คุณแม่ก็ลงทุน อ่า ศึกษาด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ได้ฟังธรรม ได้เข้าใจ
เจ้าค่ะ
อ่าเข้าใจแนวธรรมะของชอบแนวธรรมะของพระครูบาพระในดอกใช่ไหมคะ
เจ้าค่ะ
ก็ติดตามไลฟ์สดมาตลอดนะคะ แล้วก็มาเจอคุณแม่อีทางต๊อกต๊อกของไลฟ์สดแม่ครูใช่ไหมคะใน
ก็เลยชวนกันค่ะ
<laughs>
ตอนแรกแม่พรว่าจะมาวัน เอ๊ย ห้า ธันวาค่ะ
อืมใช่
กะว่า
ๆ ๆเหมือนคุ้นๆอยู่ว่าช่วงนั้น
กะว่าจะ จะบวชวันที่ ห้า ธันวา
อืม
เพราะว่าเป็นวันเกิดของตัวเองด้วย
อ๋อ อุ๊ย เกิดวันที่ ห้า ธันวาด้วย สาธุค่ะ อ่า ก็คือแพลน ตอนแรกคุณแม่พร เอาจะร้องไห้แล้วเหรอ <laughs> มีมุกตลกค่ะ
<chuckles>
ค่ะ ก็คนก็จะมีแบบนี้ค่ะ เป็นปีติเล็กๆน้อยๆนะคะ ธรรมดาเนาะ อ่า คุณแม่พรตั้งใจจะบวช ห้า ธันวาเนาะ อ่า ก็ได้ ได้ติดต่อมาขอเบอร์แม่ครูเนาะ ช่วงนั้นเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วเผอิญ เผอิญช่วงนั้นไลฟ์สด เอ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละที่เกี่ยวกับคุณแม่ปฏิบัติธรรมเนาะ พาแม่ชีปฏิบัติธรรม อ่า ที่ริมเขื่อนใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เลยเห็นสองท่านเนี่ยก็มาเจอกันในไลฟ์สดนะ ไลฟ์สด แล้วก็แม่ครูก็เลยพูดถามถึงคุณแม่ท่านนี้ว่า คุณแม่ เอ่อ จะมาวันเดือนไหนเนาะ ลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เลย เอ่อ ก็ ก็แจ้งมา แล้วคุณแม่ท่านนี้ก็คือมอง มอง มองดูอยู่ว่าจะมาบวชเหมือนกัน แต่ยัง แต่ยังไม่ได้ช่วงเวลานี้จะเป็นธันวาเนาะ อ่าก็เลย
เจ้าค่ะ
อ้าว คุณแม่พรก็เลยเห็นว่าแม่เอ๋ก็จะบวชเหมือนกันเหรอ เออ เออ เดี๋ยวทักหลังบ้าน ก็เลยบอกว่าทักไปคือเหมือนชวนกันหาเพื่อนหาเพื่อนมาด้วยนะคะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็เลย ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจทันทีค่ะ
ใช่ไหมคะ
จนลูกว่า
<laughs> คุย คุยกันว่ายังไงคะ คุยกันว่ายังไง
จนลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ยินด้วย
ลูกว่า "อ้าว แม่ ไหนบอกว่าจะไปธันวา" <chuckles> ว่า โอ้
<chuckles>
ไม่ไหวแล้ว ก็เลยพูดอย่างงี้
ก็คือทางบ้านก็เคลียร์เรียบร้อยใช่ไหมคะไม่มีภาระอะไร
จ้ะ เจ้าค่ะ
คือทุ คือเดิมทำงานอะไรคะ คุณแม่พอจะบอกได้ไหม
เปิดร้านเย็บผ้าค่ะ
อ๋อ เย็บผ้าเหมือนกันเลยนะคะ
ตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
เอ่อ ไม่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม <chuckles> คือโชคดีนะคะ เพราะว่าเราก็ปรารถนาเหมือนกัน
<chuckles>
ปรารถนาว่าอยากจะมี เอ่อ แม่ชีที่เก่งเย็บผ้ามาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้มาสองเลยนะคะ ได้มาสองเลย อันนี้ก็คือเปิดร้านเย็บผ้าที่บ้านนะคะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่า แล้วก็ เอ่อ ส่งต่ออาชีพให้กับลูกชาย
ลูกสาวเจ้าค่ะ
ลูกสาวค่ะ ก็คือเขาก็เรียนรู้อะไรทุกอย่างแล้วก็มอบหมายอะไรก็
เจ้าค่ะ มอบหมายให้ลูกหมดแล้วค่ะ
ไม่มีห่วงแล้ว ถือว่าวางเป็นการวางแผนชีวิตที่ดีมากนะคะ
ไม่มีห่วงแล้วค่ะ
คือก็อย่างงี้แหละค่ะคือ
เจ้าค่ะ
อ่า การที่เราจะไปสักที่หนึ่งเนาะ มันก็ต้องเคลียร์ตัวเอง ไหนจะหนี้สิน ไหนจะ อ่า ครอบครัวเนาะ ถือว่าทาง
เจ้าค่ะ
ทาง ทาง ทางโปร่งนะเนี่ย ทางโล่งเนาะ ไม่มีอะไรขัดเลย
อืม
ถือว่าคุณแม่ทำบุญมาดีนะคะเนี่ย ค่ะสาธุ
เจ้าค่ะ
แล้วก็คือทางบ้านไม่มีปัญหา คุณแม่ก็ อ่า มาได้สบาย ๆ ก็นั่ง นั่งรถอะไรมาคะคุณแม่
นั่งรถตู้ของกาฬสินธุ์มาค่ะ
อืม ท่าน ท่านใดที่ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ เนี่ย สอบ สอบถามคุณแม่ท่านนี้ได้นะคะ แต่ก็เราก็จะมีข้อมูลให้นะ สอบถามมาหลังบ้านของแม่ครูได้นะ ก็มีข้อมูลอาจจะเป็นนครชัยแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้โฆษณาให้นะคะ ก็คือคุณแม่นั่งรถตู้มานะ สามารถมา อ่า แล้วก็ลงที่ บขส.กาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ
เจ้าค่ะ
อ่า แล้วก็ต่อแท็กซี่มา ง่ายไหมคะการเดินทางสะดวกไหม
เจ้าค่ะ ง่ายค่ะสะดวกมากเลย
อืมสะดวกมาก ปลอดภัย
ปลอดภัย <chuckles>
<laughs>
แต่พอมาปฏิบัติแล้วมัน
พอ เออ ๆ เล่า ๆ ๆ เป็นยังไง เป็นยังไง
<chuckles>
เอา พอมาถึง เอา เอาตั้งแต่ช็อตตอนมาถึง
มาถึง
พอเดินทางมาถึงปุ๊บเป็นยังไงคะ มาถึงตอนเช้าไม่เจอใคร แม่ ๆ ไปบิณฑบาต
จ้ะ ๆ ไปบิณฑบาตหมดเลยเจอเจอญาติโยมค่ะ
อืม ค่ะ เจอคุณย่า
ส่วนแม่ชี
โยมย่าพัด
จ้ะ ไปบิณฑบาต มาเห็นแล้วก็ เออ ดีใจ ว่านี้
เห็นสถานที่แล้วดีใจอืม
จ้ะ
เหมือนได้กลับบ้านไหมคะ
เหมือนได้กลับบ้านค่ะ <chuckles>
อ๋อ เหมือนได้กลับบ้านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านนะคะ
เจ้าค่ะ
อันนี้คือ คือที่นี่เขาเรียกว่าบ้านเก่านะคะ ชื่อเขาคือบ้านเก่า
จ้ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองท่านเข้าสู่บ้านเก่านะคะ <laughs> สาธุ
สาธุ <chuckles>
ค่ะ ก็ดีใจเนาะได้กลับบ้านเก่าเนาะ แล้วก็พอได้เจอแม่ชีเป็นยังไงคะ
จ้ะ ก็ดีทุกคนค่ะ
ค่ะ
แม่ชีมีแต่คนใจดี ๆ ค่ะ อา
<chuckles> มีแต่คนใจดีๆค่ะแล้ว
อยู่แบบพี่น้องกันค่ะ
ค่ะ
มีอะไรก็บอกสอนกัน อันนี้เราทำยังไม่เป็น แม่เขาก็จะบอก
ค่ะ
ว่าไปทำอะไรอย่างงี้ ช่วยกันคนละ หน้าที่ <chuckles>
อืม ก็ถือว่าเบากว่าที่ทำงานที่บ้านเนาะ ค่ะเพราะว่าที่
เจ้าค่ะ
ที่บ้านเราก็ต้องแบบว่า เออ ทำงาน ยิ่งเป็นลูกน้องเขาเนาะ เหนื่อยนะเหนื่อย
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
แต่พอมาอยู่ที่นี่เป็นยังไงคะ อยู่ อยู่นู่นคือเราทำงานทางโลกหาเงิน อยู่นี่ก็คือมาทำงาน มาจัดการภายใน <chuckles> อย่างเดียวเลย
ใช่เจ้าค่ะ <chuckles>
คือว่างจากงานมันก็เลยทำให้เราภาวนาดีขึ้นไหมคะ
ก็เลยคิ
ตอน ตอนที่บ้านภาวนาเป็นยังไงคะ ไม่ค่อยมีเวลา
มัน มันไม่ได้ มีแต่บางทีมัน มันไม่ได้ ก็เลย อ้าว ครูบาอาจารย์ก็เคยบอกนะว่า ให้เอาบ้านเป็นวัดนะ ก็พูดอย่างงี้ แต่พอ พอเราทำ แล้ว มัน มันไม่ได้ รู้แล้วว่ามันไม่ได้
ค่ะ มือเป็นไร หนาวเหรอ
ไม่
เอามือออกมา <laughs> เอามือออกมามันเห็น
<chuckles> มันไม่ได้ค่ะ
<chuckles>
ก็เลยว่า
ค่ะ
อะ
อืม
บางทีตี สาม แม่ครูไลฟ์สดก็จะเดินลงจากห้องแล้วค่ะ ลงมาข้างล่าง จะนั่งบนโซฟา แล้วก็ทำตามแม่นั่งสมาธิอะไร
ค่ะ
บางทีลูกเขยเขาไปทำงานตอนเช้า ลงมาปิดไฟมืด เออ ลูกเขยตกใจนึกว่าอะไร
<laughs>
ก็บอกว่าถ้าแม่เอาผ้าขาวมาคลุมนี่ผมจะร้องเลย เขาว่าอย่างงี้
<laughs>
เพราะว่านั่งสมาธิค่ะ
อืม
ตามแม่ตุ๊กค่ะ
ไม่ไม่มีห้องพระใช่ไหมคะที่บ้าน ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อืม
จะฟัง
ก
ทุก็วันนะ
อืม อันนี้เอฟ
ตอน
ซี ของแท้อีกท่านหนึ่งนะคะเนี่ย
<chuckles> ใช่ อะ
<chuckles>
ทำงานไปก็เสียบหูไป อะไรอย่างงี้ฟัง
อื ม ค่ะ ก็คือทำที่บ้านไม่ ไม่เหมือนมาทำที่วัด เขา พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่า เออ ทำบ้านให้เป็นวัดได้นะ แต่คุณแม่พิสูจน์แล้วว่า
ใช่ ไม่ได้ค่ะ มัน <chuckles> มันไม่ได้เพราะว่า
<laughs> ไม่ได้ มันแล้วแต่บริบทของแต่ละคนเนาะ ว่าสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จ้ะ
คุณแม่มองว่ามันไม่ได้ ยังไงก็ต้องไปวัด แล้วพอมา
ใช่
มา มาแล้วเป็นยังไงคะ มันแบบที่เราคิดไหม มันได้อย่างที่เราคิดไหม แตกต่างไหมคะ
ได้ค่ะแต่
แตกต่างจากที่บ้านไหม
แตกต่างมากค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือ
แบบว่าที่มันสมถะดี อะไรอย่างงี้ เงียบสงบ
ค่ะ
ไม่มีอะไรมารบกวนเวลาเรานั่ง
ค่ะ ตอบโจทย์เลยเนาะ ตรงปกไหมคะที่ดูไลฟ์สดมาตรงปกนะคะ
เจ้าค่ะ ตรงปกค่ะตรงปกค่ะ
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เสียค่าโฆษณานะคะ <laughs> อันนี้คุณแม่พูดจากจริง
<chuckles>
ใจจริงเนาะค่ะ
เจ้าค่ะ
คุณแม่บอก ก็คืออันนี้ก็คือ เอฟ ซี จาก เอ่อ โซเชียลนะคะ จากช่องทางออนไลน์เนาะ ถึงบอกไงคะว่าการเผยแผ่ทางโซเชียลเนี่ย มันเป็นประโยชน์มาก ใช่ไหมคะคุณแม่ มากไหม ถ้าเราไม่เผยแผ่ทางโซเชียล
มากเจ้าค่ะ
เราจะได้เจอกันไหม
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอ <laughs> พูดตรงๆเลยใช่ไหมคะ
<chuckles>
มันก็
เจ้าค่ะ
อย่างว่าแหละค่ะ คือมันก็ต้องเนาะ เราถึงต้องนี่แหละค่ะ ไลฟ์สดบ้าง อะไรเผยแผ่อะไรติ๊ก เอ่อ คลิปสั้นภาพต่างๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครคนไหนจะแบบว่าโดนจริตกับที่นี่ถูกไหมคะ อ่า ก็เหมือนเราหว่านไปเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เจ้าค่ะ
ก็แล้วแต่ใครผู้ใดเห็นมี
เจ้าค่ะ
เอ่อ เอ่อ บุญสัมพันธ์กันก็ให้มาเจอเนาะ พอคุณแม่ก็ได้มาปฏิบัติที่นี่
เจ้าค่ะ
แล้วก็พบว่าเออ มันสัปปายะ สถานที่สัปปายะ คือชอบเลยใช่ไหมคะกลัวไหมกลัวไหม
เจ้าค่ะ ชอบค่ะ ไม่กลัวค่ะ <chuckles>
กลัวผีไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยอยู่กลาง กลางป่านะ
<chuckles>
อันนี้แล้วสัตว์ต่างๆล่ะคะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอดกลัวไหม
ไม่กลัว เหมือนมันไม่มี เพราะว่าไม่เคยเจอ
<laughs>
ยังไม่เจอค่ะ
แต่ถ้าเจอก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ก็คือ
<chuckles> ถ้าเจอก็เฉยๆ ค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงเริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นได้ฝึก อ่า ช่วงนี้ก็จะ อ่า อัดกรรมฐานให้คุณแม่ปีใหม่เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะได้แบบสติก็จะได้มีกำลัง แล้วการสอนการอะไร อ่า แนะนำอะไรเงี้ยค่ะ ดีไหมคะ
ดีเจ้าค่ะ
เนาะ อ่า แล้วก็มีการ
เจ้าค่ะ
อ่า ทำงานระหว่างวันก็ใส่สติเข้าไปด้วยได้ปฏิบัติอยู่เนาะคะ อ่า ถือว่าดีใช่ไหมคะ
เจ้าค่ะ
แล้วเออ
เจ้าค่ะ
เล่าเรื่องการบิณฑบาตเป็นยังไงคะ ประสบการณ์บวช ประสบการณ์บวชครั้งแรกใช่ไหมคะ ครั้งแรก ปงโกนหัวครั้งแรกเป็นยังไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เปลี่ยนแปลงอะไรชีวิต ดีไหมคะแปลกๆไหมแปลกๆ
ก็ดีนะแปลก ๆ ตอนแรกก็อายอยู่นะ
<chuckles>
<chuckles>
อายเรื่องอะไรคะ เรื่องการบิณฑบาตหรือว่าการแต่งทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่าง
ทรงผม
<chuckles> อายเหรอ <chuckles>
<chuckles> เดี๋ยวนี้ไม่อายแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ไม่อายแล้วเนาะทางบ้านโอเคไหมคะ
ไม่อายแล้วค่ะ ก็โอเคค่ะ
อืม คือเพราะว่ามี มีบางท่านเนาะ ก็แบบยังแคร์ ยังแคร์ชาวบ้านอยู่ <chuckles>
ไม่ ไม่แคร์ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ไม่แคร์เนาะ
จ้ะ เพราะว่าเคยพูดไว้แล้วว่า
อ่า แล้วก็นะ
ต้องบวช
ค่ะ
ก็เลยคิด คิดอยู่ว่าต้องบวชสักวันหนึ่งเรา เราต้องไปบวชให้ได้
ค่ะ
ทีนี้ก็สม สมกับคำ
สมปรารถนา
ใช่เหมือนกับสมปรารถนา
น้ำตาไหลไหมคะวันที่ปลงผม
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเนาะเพราะว่ามัน
ค่ะ <chuckles>
มันปิด
มันปลื้มปิติค่ะ
ใช่ มันโหยหามานานแล้วไง ก็ก็คือแบบคุณแม่แบบ
ใช่
คือสักวันเราจะต้องไปบวชนี่คือโจทย์ของเราใช่ไหมคะ พอเราเราได้ทำ
เจ้าค่ะ
ก็คือคำตอบ โอ้โฮ
เจ้าค่ะ แบบ
ดี
ทำงานก็มันไม่มีวันที่จะพอ เดือนจะพอ ใช่ไหม เราต้องพอเองหยุดเองเหมือนพระพุทธเจ้าพูดอะ
สาธุ นี่แหละค่ะคือ
ถ้าเราไม่หยุดนี่
นี่คือได้เห็นธรรมะ
ใช่นั่นแหละ
เนาะ อืม
ก็เลยหยุด เงินทองก็หยุด <chuckles>
เงินทองก็หยุดใช่ไหมคะ
หยุดใช่หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรอย่างงี้
อืม
ถ้าเราไม่หยุด มันไม่หยุด ความอยากนี่มันอยากได้ อยากได้ อยากได้ อ้าว ทำไมมันอยากได้จังเลย
<chuckles>
เออ ก็ว่าทำไมมันอยากได้ มันไม่พอ
ฮะ
ก็เลยคิดอย่างงี้
ดับไปแล้วเหรออ๋อ มัน มันให้กดจิ๊กซอว์อะไรไหม
ถ้างั้นเราจะพอเองก็เลยพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ ทำไมไม่กด เลื่อน อืม อืม โอเค เออ จ้ะ ขอโทษค่ะ คุยต่อเลยค่ะ
ทำงานก็ โอเคอยู่ แต่มันไม่พอ สมมุติว่าเดือนนี้ได้เท่านี้ เดือนนี้จะเอาเท่านี้ อ้าว พอได้แล้วมันไม่พอใจสักที ไม่พอใจในความอยากของเรา ก็เลยบอกว่า อะ กูไม่ต้องอยากแล้ว หยุด หยุดเถอะ ก็เลยตัดสินใจหยุด หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดไม่อยาก
อืม เราพบ ค้นพบความสบายเลยไหมคะ ความสุข
เจ้าค่ะ
อืม คลายทุกข์ไปเลย เพราะว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวอยากนี่แหละมันทำให้เราทุกข์
ใช่
ใช่
ตัวอยากทำให้เราทุกข์ ถ้าใครไม่อยากทุกข์
อันนี้เป็นผล
ก็ไม่ต้องอยากนะ
สาธุ
มา ได้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้คือมันผุดขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
<chuckles>
จากจากประสบการณ์เนาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้ก็คิดว่าเป็นผลจากการที่เราสั่งสมสุตะไหมคะ การที่เราได้ฟังเสพพบฟังธรรมตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
สะสมด้วยเจ้าค่ะ
ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ฟัง มันก็จะแบบ มันก็จะไม่มีการพัฒนาแบบนี้ถูกไหมคะ เพราะว่า
เจ้าค่ะ
สุตะเนี่ยสำคัญมากๆเนาะ ใช่ไหมคะ สำคัญเนาะท่าน
เจ้าค่ะ
ท่านใดที่ยัง เอ่อ เอ่อ ยังออกมาไม่ได้ แนะนำ แนะนำ อยากจะแนะนำญาติโยมทางบ้านไหมคะว่า ถ้ายัง เอ่อ ยังติด ยังอยู่กับโลกอยู่ตอนเนี้ย อ่า สิ่งที่เรา เขาควรที่จะแบบทำได้ในตอนนี้อะ อย่างถ้าประสบการณ์ เอาประสบการณ์คุณแม่แนะนำก็ได้ เพื่อที่จะแบบเป็นแรงผลักให้ออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะ
แบบ
ฟังธรรม
ใช่ ๆต้องฟังธรรมบ่อย
อ่าต้องฟัง
ๆปฏิบัติบ่อย
ค่ะ ก็เลือกด้วยนะ
ๆ
เลือกด้วย
ใช่เลือกด้วย
ทำ เลือก อ่า ธรรมะพ้นทุกข์เนาะ ธรรมะพ้นทุกข์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์
แล้วก็ ชอบชื่อของพระอาจารย์น่ะ เขาบอกว่า พระอาจารย์ในดอก
<chuckles>
คือในดอกนี่มันไม่มีอะไร เหมือนเรากินข้าวเปล่า ๆ เห็นไหม
ตอนแรกสงสัยไหมคะ
สงสัยแล้วก็
เราไปได้คำตอบตอนไหนคะ หรือว่าไปพิมพ์ถาม
มาคิดเอง มาคิดเองว่าในดอกนี่
อ๋อ
คือมันไม่มีอะไร
อืม
นั่นแหละ ก็เลยชอบ
อ๋อ ก็เลยชอบ เพราะอะไรดอกมันไม่มีอะไร
<chuckles>
<chuckles>
ก็ใช่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่
ก็ ก็คือในดอกมันก็คือเพียวๆ
ใช่ เพียว ๆคือมันไม่มีอะไรในดอก
เพียวๆอืม ใช่ ใช่ใช่ กินอย่างเช่นกินข้าวไม่มีกับ หรือกินกับไม่มีข้าวอย่างเงี้ยค่ะ คือ เอ่อ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ แล้วพระอาจารย์ก็จะใช้ฉายาเนี้ยในการ อ่า มาสื่อถึงธรรมะของท่านว่าธรรมะตรงๆไม่อ้อมค้อม
เจ้าค่ะ
อ่า แบบโป๊กๆ ชอบก็ชอบพอใจก็พอใจ
เจ้าค่ะ
ไม่พอใจก็แล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ย
กับ พระอาจารย์ชอบพูดว่า
ใช่
ให้ดูลมซื่อ ๆ อะไรอย่างงี้นะ
อื
ชอบคำพูด <chuckles>
ม ให้ดูลมซื่อๆ ดูลมโง่ๆนะคะ
จ้ะ ใช่ดูลมโง่ๆ
เราได้ไปทำไหมคะ
ได้ทำค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะ โง่ไหมคะ ซื่อๆ <laughs> ได้เห็นอะไร
<chuckles> ซื่อ ๆ โง่ๆ ผุดไปผุดมา <chuckles>
<laughs> ค่ะ
อืม
สาธุ โอ้ ชอบชอบคำว่าพระในดอกเนาะชอบดูลมโง
จ้ะ ใช่ชอบพระในดอก
่ๆ
ชื่อ
อืม เออ ชอบดูลมซื่อๆ นะคะ
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือเป้าหมายคุณแม่เนี่ย แผนที่จะบวชนานแค่ไหนคะ
ก็ตามเหตุตามปัจจัยแม่ครูเจ้าค่ะ
ก็คือไม่ ไม่ ไม่อยากสึกเนาะ คือเป้าหมายก็คือ
จ้ะ
เอ่อ อยากตลอดชีวิตนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคือ ก็คือไม่ ไม่อยากฟันธง
เจ้าค่ะ
ตามเหตุตามปัจจัย
เจ้าค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยคือฟันธงไปเลย ตัดฟันธงไปเลย
<chuckles>
คือแบบตุยเป็นตุย อ่า ตุยที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเป้าหมายชัดเจนเนาะ เป้าหมายต้องชัด
<chuckles>
คุณแม่ชัดเจนเนาะ เออ แม่เอ๋ชัดเจน แม่ แม่เอ๋ แม่เอ๋จะให้เผาที่นี่ ใช่ไหมคะ นาน
ก็ ก็คิดอย่างงั้นเหมือนกันแหละ แต่ แต่ยังไม่กล้าพูด <chuckles> คิดอยู่
เออ คิดอย่างนั้นต้อง ต้องต้องแบบว่าใจเด็ดนะ
ใช่
คือ คือก็จะพูดเสมอ แม่ครูก็จะพูดเสมอว่ามันต้องทิ้ง มันต้องใจเด็ด มันต้องอาจหาญ อ่า มันต้องแบบว่ามีเป้าหมายชัดเจน อ่า เป้าหมายชัดเจนอาจหาญ มันต้องเดินคนเดียว ใช่ไหมคะ เดินคนเดียว
เจ้าค่ะ
แล้วก็อาจตุยได้ ได้
เจ้าค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรายังแบบ ยังแบบเนี้ย ลังเล คือเรายังไม่ ไม่แน่นอน ใช่ไหมคะ มันเป้าหมายเราก็จะแบบว่าคลอนแคลน มันอาจจะแบบไม่ ไม่ถึงชัดเจน อันนี้พุ่งชนอย่างเดียว เป้าหมาย เป้าหมายมีชน
<chuckles>
อ่า คือไม่อยากมาเกิด ไม่อยากมาเกิด ถ้าเรารู้แล้วว่าเป้าหมายเราชัดเจนไม่อยากมาเกิดเนี่ย
เจ้าค่ะ
อ่า คุณแม่ก็แค่เดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำแค่นั้นเอง มันก็ง่ายๆเนาะ ง่ายๆไม่ยากแค่เราแบบเราต้องสู้ เราต้องมีความเพียร อ่า ไม่ย่อท้อวิริยะอุตสาหะนะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องแบบพร้อมที่จะฟันฝ่าไปให้มันประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากญาติโยมทางบ้านไหมคะ
ก็เพื่อนเพื่อนก็ถามนะ มี
อ่ามีคำถามไหม
มี มีมี
เดี๋ยวนะ อุ้ย มีคำถามเยอะ มีคอมเมนต์เยอะเลย มีคำถามจากช่อง มี มี มีคอมเมนต์แม่เอ แม่ชีเอ อารมณ์ดีน่ารัก
ไม่ใช่ตรงนั้น
ภาพเสียง
ตาม
อ่า เลื่อนเลื่อน
<chuckles>
เลื่อน เอ้ย หนูดูใน ใน แม่ แม่ชีดูในต๊อกต๊อกของตัวเองได้นะคะ ว่ามันมีคำถามอะไร เลื่อน เลื่อนดูย้อนหลังได้ สามารถส่งคำถามได้ มี อ่า ท่านอะไรนะ อยากมาบวชแม่มณีรัตน์กริน บอกว่าอยากมีโอกาสบวชยาวๆค่ะ ตั้งใจจะบวช สามสิบเอ็ดถึงสี่ มกรานี้ค่ะ เวลาไม่เยอะแต่ตั้งใจมากๆ สาธ
สุาธุ
ค่ะ ตามเหตุตามปัจจัยนะคะ ตอนนี้ก็มีแม่ชีติดต่อ เอ่อ มีญาติโยมติดต่อเข้ามาบวชชีเยอะมากนะคะ อ่า ก็มาได้นะคะ มาได้เนาะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
เจ้าค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟ
ไม่มีค่ะ
ถ้าท่านไหนอยู่กรุงเทพก็จะมีรถตู้ไปรับถึงที่แล้วก็มาส่งถึงที่ค่ะ
อันไหนคะ
จะมีรถตู้สายบ้านค่ะ
จ้ะ
รับถึงที่แล้วก็ส่งถึงที่ค่ะ
จ้ะ
อืมหมายถึงว่าการเดินทางเนาะ
ไม่ต้องต่อ
มีคนถามใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะแนะนำค่ะไม่ต้องไปลง
อ๋อ มีรถตู้อ่าอ่าแม่ชีพัฒน์แนะนำว่ามีรถตู้นะคะ
ไม่ ไม่ต้องไปลงบขสค่ะจะมีจะมีรถตู้สมเด็จค่ะ
อ่า ใช่ใช่ มีรถตู้ด้วยนะคะ มาได้เนาะ มาได้ ให้ ให้คุณแม่ ให้คุณแม่เอ๋ อ่า อ่า ลา ลาญาติโยม แล้วก็ให้ ให้แม่ชีพัฒน์นะ แม่ชีพัฒน์มา มา มา สัมภาษณ์แม่ชีพัฒน์ก่อน กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย นานหรือยัง
ชั่วโมงละ